Riderauto tv สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Riderauto tv ครับ
ครับพ่อโตครับ
อาโตน้องอาโตครับ
ครับ วันนี้เรามีอะไรครับ
วันนี้เรามีเออกาแชทแต่มันไม่ใช่กาแชทรุ่นใหญ่ๆ มันคือกาแชทจิ๋วที่มีเสียง
อืม
แบบเสียงคนพากย์เลยแหละ
ครับ สามกล่องนี้มันมีความพิเศษตรงที่มันเป็นกาแชทจิ๋วที่
มีเสียงนักแสดงครับ
ถูกต้อง คือถ้าเป็นกาแชท ดี เอ็กซ์ เนี่ยที่มีเสียงนักแสดงเราจะเรียกว่ารุ่น Memorial ใช่ไหมมันเป็นงาน P-Bandai มันแพงมาก แต่อันเนี้ยมันเป็นกาแชทจิ๋วอันละประมาณ ห้าร้อย เยนแต่มันอัดเสียงนักแสดงมาด้วย
อ๋อ อัดเสียงแบบอัดเสียงเป็นแบบโครงเลยแบบแบบเสียงแบบ
คือ ถ้าฟังไม่ผิดอ่ะ เสียงมันใกล้เคียงกับรุ่น Memorial มากเลยครับ แบบ dialogue มัน dialogue เดียวกัน เพราะว่ามันเป็น dialogue จากในซีรีส์นั่นเอง แจ๋วมาก นี่ครับ มาอยู่ในไลน์ Excite Link Excite Link นะ จริงๆแล้วกาแชทจิ๋วเนี่ยเรารีวิวมา
สองสามอันแล้ว
สอง สองสามอันแล้วครับ คือมันจะมีตั้งแต่แบบนี้เลย
แบบสีสดใสกับสีดำๆออกทึบๆอ่ะ
อ่าใช่ มีตั้งแต่รุ่นที่เป็นแบบจิ๋วธรรมดาแบบกดไม่ได้
กดไม่ได้เนี่ย
กดไม่ได้ กดได้หน่อยนึง ไม่มีเสียง ไม่มีไฟ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะ แล้วก็อีกรุ่นที่มันแบบหายากหน่อยก็คือพวกตัวโตกาแชทพวกนี้ที่เป็นกาแชทสีดำ ก็เหมือนกัน ไม่มีเสียง ไม่มีไฟ แต่ขนาดเท่ากัน รุ่นถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็นกาแชทจิ๋วรุ่นมีไฟแบบนี้ อันนี้มันแถมมาจาก มีทั้งแถมจากเทเลบี แล้วก็มีเป็นขายเป็นกล่องแบบนี้นะ ผมจำลายไม่ได้ แต่เคยรีวิวแล้ว ลองลองไปดูนะครับ งั้นเริ่มจากไปดูกล่องเจ้า Mighty Action X
ไปเลย
ไปเลย กล่องเนี่ยมันก็จะมาประมาณนี้นะ คือด้านหนึ่งมันจะเป็นตัวนักแสดงพร้อมกับร่างไรเดอร์ แล้วก็มีกาแชท แล้วก็บอกว่านี่มันมีเสียงนักแสดงนะ ถ้าเราอ่านญี่ปุ่นออกก็จะเป็นแบบนี้ ข้างบนก็จะเป็นเห็นไหมครับ ก็จะบอกว่ามีเสียงนักแสดงเหมือนกัน ด้านนี้ก็จะเป็นบอกว่า Excite Link แล้วก็มีลายว่าลายเนี้ย ลายก็คือกรุ๊ปเนี้ยมันมีของเล่นอะไรบ้าง ก็จะมีตัวเข็มขัด ตัวไงคิวมาซ่าสล็อต
ไอ้ แล้วก็
ตัว
ดาบชะชะ
ดาบค้อนกันเลย
ดาบค้อน
ชื่ออะไร กาจคอนเบเกอร์ อ่ะ
กาชกรเบเกอร์
อ่ะ แล้วก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นประกอบ มันจะมีแบบรุ่นที่มันมีบางกล่องที่เป็นเข็มขัด แล้วก็มีสาย
ใช่
ให้สำหรับเด็กเด็กเล็กๆเล่นได้ พอแกะแล้วมันก็จะมีมาแบบนี้เลย มันก็มีตัว
เป็นกระแชท
กาแชทจิ๋ว
แล้วก็ตอนที่เล่นออกมามันจะมีเป็นแบบ
แล้วก็เป็น อ่ะฮะ อันนี้เป็นกระจกที่มันเป็นลายสีสำหรับเปลี่ยนของเปลี่ยนกับตัวเกมเมอร์ไดเวอร์จิ๋วแบบนี้มาให้
ตัว
อ่ะ กาแชทก็จะมีที่กั้นถ่านนะ แล้วก็มีเม็ดบ๊วยมาให้ เข้าใจผิดทั้งนั้นว่ามันเป็น เอที่ดูดความชื้นจริงๆมันคือเม็ดบ๊วยครับกินได้ อ่านะ อ่านี่ ทั้งทั้งสามกล่องก็จะมีอย่างนี้เหมือนกันหมดครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วดูก็กาแชทไอตัวฝาปิดข้างหน้าฝาเปลี่ยนมันคือไอตัวนี้นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย
เห็นไหมเห็นไหมตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละแกะได้แกะได้โอเค
แกะได้แกะได้ อันนี้แกะเป็นแบบนี้อ่ะ
เป็นแบบนี้
อ่ะ ถ้าเกิดเป็นของแบงแบงเนี่ย มันก็อารมณ์เหมือนแบบว่า เหมือนเราเล่นกาแชท ดี เอ็กซ์ อะที่ว่ากดปุ๊บไฟก็จะออกตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าตัวกาแชทจิ๋วมันไม่มีไฟไง เขาก็เลยให้ลูกเล่น ไอ้เจ้านี่มา ก็ใส่ปุ๊บเหมือนปุ๊บเหมือนใส่แล้วเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนไฟกาแชทสะท้อนออกมาเห็นไหมก็เก๋ดี อ่ะ ทีนี้ก็ ไปฟังเสียงเจ้า Mighty Action X กันเลยครับว่าเขาจะมี dialogue ของนักแสดงใส่มาเท่าไหร่กันบ้าง
ไป
ไป
โลด
มาฟังเสียงกันครับ เสียงที่หนึ่ง สอง
ノーコンティニューでクリアしてやるぜ。お前らの思い通りにはさせない。
ต่อไปสี่
フィニッシュを決めるのは俺だ。
ห้า
よっしゃ、ゲームクリア。
หก
ゲームならこの俺に任せとけ。
เจ็ด
患者の運命は俺が変える。変身。
แปดแล้วนะ ต่อไปเก้า
俺は仮面ライダーエグゼイド。やってやろうじゃねえか。
สิบแล้วนะ อ่ะ
このゲームは俺がクリアする。
สิบเอ็ด
大変身。
สิบสอง อ่า วนมาแล้วเนาะ
อืม
ก็มีทั้งหมด สิบสอง เสียงครับ อ่าลอง เป็นไงบ้างครับ อัด dialogue ไว้อย่างจุใจเลยกับราคา ห้าร้อย เยนร้อยกว่าบาทเนี่ย ถือว่า คุ้มค่าสุดๆ
คุ้มมาก
นะ ใครที่ไม่มีงบซื้อ ดี เอ็กซ์ Memorial Gashat ที่เป็นแบบ ดี เอ็กซ์ ที่มันใส่เสียงนักแสดงเราก็ไปหารุ่นพวกนี้มาสะสมไว้ที่บ้านได้นะครับ ผมว่ามันเก๋ดีนะ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ให้
ไป พวกเรา Rider Auto ที
พวกเรา
วี ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไรเดอร์ออโต้ทีวี
ย่อ ไม่ได้พอทำผิดก็ต้องงี้ดิ
เรา
<laughs> ออโต้ทำท่าอะไร แบงแบงทำ เอ้ย ไทเดนทำไง <laughs> บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไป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 
ไรเดอร์ออโต้ทีวีตุ๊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 พัด